สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา review ทดสอบก่อนส่งเจ้าตัว Double Bell Taurus นะครับ M92 นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับแต่ว่าจะเอามา review ให้ดูกันทดสอบก่อนส่งพอดีว่ามีลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับตัวมือหนึ่งให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้ที่เป็นมือสองเนี่ยมีความใหม่แค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับมือสอง ให้ดู ร่องรอยนะครับ ตัวนี้แค่ทดลองยิงนะครับ แล้วก็ จัดเป็นมือสองมาให้เลย นี่นะครับ แมกกาซีนยังมีรอยแค่นิดเดียวนะครับ ในการถอดเข้าออก เดี๋ยวเทียบกับมือหนึ่งให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับ เอี่ยมมากครับตัวนี้ พอดีมีลูกค้าสอบถามกันหลังไมค์เข้ามาก่อนที่จะ review นะครับ ก็เลยปล่อยไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ สภาพกริบมากนะครับ ทุกอย่างโอเคเลย เดี๋ยวมาทดสอบก่อนส่งให้ดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับ ก็จะทดสอบระบบแก๊สนะครับ ว่าไม่รั่วไม่ซึมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ พอดีลูกค้าสั่งตัวนี้ไปพร้อมครบชุดพร้อมเล่นนะครับ แก๊สกระสุนด้วยนะครับ โอเค มาครับมาทดสอบกัน ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ นะครับ ถีบหนักนะครับตัวนี้ safe นะครับ ยิงไม่ได้นะครับ ปกติดีนะครับ มาครับกด safe ยิงต่อ อันนี้ดึงคันแขวนสไลด์ไว้นะครับ แก๊สหมดนะครับ นี่นะครับ มือสองคุณภาพดีๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ กดติดตามช่องหรือว่าเพจเราไว้ได้นะครับ ของมาจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ หรือถ้ามีของมาแล้วโพสต์ไป ใครสนใจก็ลองหลังไมค์มาถามกันได้นะครับสำหรับตัวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับรายละเอียดในการติดต่อของทางร้านจะขึ้นมาให้ด้านข้างนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ